สวัสดีค่ะ Springer Link EP นี้นะคะ ก็ยังอยู่กับบรรณารักษ์เฟย์เช่นเคยค่ะสำหรับหัวข้อในครั้งนี้นะคะเฟย์จะมาพูดถึงการดาวน์โหลดเอกสาร การอ้างอิงแล้วก็การส่งต่อไปยังแหล่งต่างๆ ค่ะ จะมีวิธีการอย่างไรบ้าง ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เมื่อเรานะคะเลือกเข้ามาในตัว article ที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็จะแสดงหน้าตาประมาณนี้เลย ด้านขวานะคะก็จะมีให้เราเนี่ยดาวน์โหลด PDF นะคะ รวมไปถึง section ต่างๆนะคะ ก็สามารถคลิกนะคะ แล้วก็ลิงก์ไปในยังส่วนต่างๆนะคะ ก็จะสะดวกสำหรับการอ่านออนไลน์นะคะ แล้วก็ตัว reference ค่ะ ก็จะบอกว่ามีอ้างอิงมาจากแหล่งใดบ้างค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้ก็จะบอกอะไรเราบ้างนะคะ ก็จะบอกวัน publish ค่ะผู้แต่งนะคะ รวมไปถึงจำนวนการเข้าถึงนะคะจำนวน citation นะคะ แล้วก็ metric altmetric ค่ะ สามารถอ่าน abstract ตรงนี้ได้นะคะ โดยหากเป็น article ที่เราต้องการนะคะ ก็สามารถกดดาวน์โหลด PDF นะคะ เป็นไฟล์ PDF นะคะ สามารถอ่านได้แบบไม่หมดอายุค่ะ ไฟล์ที่ได้ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ แต่หากต้องการแชร์ส่งต่อนะคะ ก็สามารถมาคลิกตรงนี้ได้ค่ะ about this article นะคะ ก็จะลิงก์เรามาที่ส่วนท้ายสุดของตัวบทความนี้นะคะ โดยหากเราต้องการส่งต่อบทความนี้นะคะ โดยให้ผู้รับเนี่ยล็อกอินผ่านตัว EasyProxy VPN หรือว่าทางธรรมศาสตร์ของเรานะคะ จะใช้เป็น OpenATN นะคะ ก็สามารถ Copy นะคะตัว DOI ตรงนี้ไปได้นะคะ โดยเวลาที่เราเอาลิงก์ DOI นะคะไป search นะคะ ก็จะแสดงหน้าตาแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยากแชร์นะคะ เป็นตัวfull text ที่ดาวน์โหลดแบบอ่านออนไลน์ได้เลย ไม่ต้องล็อกอินผ่าน OpenATN นะคะ ก็สามารถ Copy ตัวนี้ได้ค่ะ เป็น Share this article นะคะ Copy clipboard ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปวาง ก็แสดงหน้าตาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะแสดงหน้าต่างแบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นจุดเด่นของ Springer Link นะคะ ด้านบนค่ะก็จะมีบอก metric นะคะ ว่ามีการ citation ไปเท่าไหร่นะคะ มีการเข้าถึงไปเท่าไหร่นะคะ รวมไปถึงบทความนะคะที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราดาวน์โหลดมานะคะ ก็จะมีขึ้นมาแสดงให้แบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถกด view PDF นะคะ หรือว่า add to library ได้ค่ะ แล้วก็มีแสดง reference นะคะ อ้างอิงต่างๆนะคะ หากเราต้องการโน้ตนะคะ ก็สามารถคลิกที่ไอคอนโน้ตตรงนี้ได้ค่ะ เพื่อเวลาที่เรานะคะค้นหาบทความจำนวนเยอะมากๆนะคะ แล้วเราก็จำไม่ได้นะคะว่าตัวนี้คืออะไรสำคัญระดับกี่ดาวนะคะสำหรับ Springer เนี่ยก็สามารถที่จะ add ดาวตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็หากเราจะ export citation นะคะ ก็ให้มาเลือกที่ไอคอนนี้ค่ะ เราสามารถเลือกประเภทของการอ้างอิงได้นะคะ สมมติเฟยจะเลือกเป็น APA นะคะ เนี่ยก็จะมีประเภทขึ้นมาให้กดคลิกได้เลยนะคะ ก็สามารถก๊อปตรงนี้นะคะไปทำเป็นอ้างอิงได้เลย หรือหากต้องการเป็น Vancouver ค่ะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ Copy clipboard ตรงนี้นะคะ ก็ไปวางที่บรรณานุกรมของเราได้เลย หรือหากต้องการนะคะที่จะไฮไลท์ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็คลิกที่ไอคอนตรงนี้นะคะ แล้วก็ไฮไลท์ได้เลย แบบนี้ค่ะนะคะขีดเส้นใต้ได้นะคะจะเขียนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ติดสติกเกอร์โน้ตได้เช่นเดียวกันค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็สะดวกสำหรับการอ่านออนไลน์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถดาวน์โหลด PDF จากหน้านี้ได้นะคะ จะดาวน์โหลดเป็น PDF Original ของมันก็ได้นะคะ หรือว่าจะดาวน์โหลดในส่วนของที่เราโน้ตเพิ่มเติมไปด้วยก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของฟีเจอร์นะคะของ Springer Link นะคะที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็สะดวกสำหรับคนที่อยากจะอ่านออนไลน์ด้วยค่ะสำหรับ EP นี้นะคะก็จะมีหัวข้อประมาณนี้ค่ะ หากมีคำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามพวกเรามาได้ที่เพจ Facebook Thammasat University Library หรือจะเป็น Line @tulibrary ก็ได้ค่ะสำหรับ EP หน้านะคะ เฟย์จะมาพูดถึงฐานข้อมูลอะไรบ้าง หรืออยากให้เฟย์มาพูดถึงฐานข้อมูลอะไรบ้าง ก็สามารถบอกพวกเรามาได้นะคะสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ